ลูกน้องจับป่า เพื่อกันฮื้อแล้วเตรียมตัว กำลังสีบ้านแหแดงแหแดง แหแดงทวัดแหแดงเฮ้ย <laughs> โชว์แหโชว์แห แหแดงนะครับแหแดงเด้อ โอ้ นี่ เบอร์ของแหหวานเย็น บานเย็น แหบานเย็น หวานเย็นแหหวานเย็น
หาเมียให้ยังอ่ะ
<laughs> ก็สั่งไงมาส่งว่าท่าน งานเขาเด้อเด้อ กระสอบบ่ได้เอามาปลากระหลายครับ เอ้ยอยู่ตรงกลางพอดี <laughs> เสียดาย เสียดายเขาบ่ได้เอาแหมานำ <laughs> เขาบ่ได้เขาบ่ได้เอาแหมานำเสียดาย โอ้ย <laughs> ไม่ยังอยู่เด้อไม่ขึ้นท่านได้เบิดอยู่ ลงไปตัวตาเบิ่งเด้อ ไม่ขึ้นท่านได้เบิดอยู่
โอ้ยสร้างมันเถอะเพราะว่ากันอย่าเป้า
โอ้ ของ ของอ้ายจันได้มองต้นไม้ อันสางแหพอดี
ได้ห่มพอดีมา
หอมพอดี
ของเราอยู่หมองกลางหนองเลยของเรา
<coughs> หอมพอดี
แต่แต่สิยับว่าเจ้า
โอ้ย
เออ
เขาเดือดร้อนอยู่พะยะอย่างนี้
<laughs> ป่าวัด
บ่ต้องบอกเดี๋ยวคอยเล่นเอง
คือ คือมือว่านนี่เหรอ คือมือว่านนี่บ่ <laughs> ป่าบอนต้นนาไปว่านป่าต้นนา
หกโมงแรกเดี๋ยวคอยเล่นเอง เออไอ้วัด
ไปว่านป่าต้นนาเขาป่าบอนป่าบอนต้นนา
จับให้ได้จับให้ได้ ไอ้ว่าไอ้แห่ได้มาจับยังแห่
โอ้สีชมพูอองตอง
ไม่แห่กระเทยด้วย
บานเย็นบานเย็น แหตุ๊ดแหตุ๊ดบานเย็น
แห่ข่อยเอ็นแข็งกูตัวนี้ เอ็นทีมีแต่สองที่คืน
ซ้ำกัน ละ
เริ่มกันดอกได้อินเบอร์สามสิบได้สามหาพุ่น
ที่ผา
อ่าซื้อเขาแล้วอย่าเว้า บ่มีดอกขาดทุนมีแต่ได้อย่างเดียว
ผมให้ขั้นกระดาษ
จ้างเขาเลยมื้อนั้นผู้ละสองร้อยยังบ่ปากเลย
หุ่น บ่ขอให้หันมีแตะหน่วยใหญ่ๆหุ่นล่างลงเลงหุ่น ทอทอโป้มือ <laughs> แหอันนั้นเบิดยุคแล้วจันโยนทิมนะแหนั่น เขาบ่เอาแล้ว
เราแหงงามบ่เว้ย
เห็นประกอบอยู่นะ
แม่
เที่ยงเด้อ ครับ สองผืน
เที่ยงแล้ว
เที่ยงลงสอง
ผืน
หกโมงที่แล้วลงเบิดบ่
หกโมงแล้วแก
เอ้ย
ไปจะบ่ายสามแล้วมั้ง
นี่พายกันเมื่อไงดอก เพราะว่าเราป้าเมื่อบ่ได้แท้
เราต้องเอาใส่รถเมื่อนำเห็นบ่คือว่าตะหวง
เขาเอารถปิกอัพมาหับไอ้จันไอ้จัน เขารถปิกอัพมาหับเจ้า
จัดจัดปัดเสี่ยว ผู้ใดอยู่ใกล้เตะบาดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเสือเหลืองๆหน่อยๆเตะพ่อยังจันแน่ๆนั่น
อย่างยังทุกคน สาม สองสี่
อายุหน่อย วันมู อยู่ไหนกันมูอ่ะ ว่าไหนเบิดมา
แบ่งหนาไปละเอา ฮึบ พอดีพอดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอา เวิร์กเวิร์กเวิร์กแล่นต่ำเหรอแล่นต่ำเหรอเอิก โอ้ย แหบานมหอดจอมมาย้อนเขาปลานะ โอ้ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้อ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 ย น้อย มุดไปมุดไปปะค่อยไงหุ่น
เอาไม่ไม่นะ
ไถละไม่ ไม่มีละไม่มีต่อ เบิ่ง ไม่ใช่เลยมีแต่ต่อ มันบ่มีต่อไหม เอาปลาค่อยไง <laughs> เอาเฮ้ยเอา นี่แต่แบบนี้ ได้ปลาค่อยไงเด้อพ่อ <laughs> เขาบอกพ่อเขาเด้อพ่อใหญ่จันเจ้า ระวังดีๆ <laughs> บอก